ให้ทุกคนเนี่ยช่วยทายกันหน่อยว่าราคาของแต่งทั้งคันคันนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ทายถูกเดี๋ยวรับเสื้อ MNF RiderTH ไปเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Channel MNF RiderTH อยู่กับผมนายมะขามคนเดิมและก็อยู่กับใครครับผม
อยู่กับภูครับสวัสดีครับ
หมายถึงไอ้ 2-3 คนเนี่ย <laughs> ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ยมายืนอยู่
<laughs>
มาล้อเล่นครับผู้อายุก็รุ่นเดียวคราวเดียวกับผมเลยนะเราก็เรียกว่าภูปกติทั่วไปเลยนะนี่นะครับภูเป็นเจ้าของ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
Ducati V4S คันนี้นะครับทุกคน
ครับ
นี่นะครับ ก่อนอื่นนายมะขามขอบคุณภูมากเลย
ครับ
ที่ให้โอกาสได้มารีวิวนะ
ครับ
จริงๆเนี่ยเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่จริงๆเราอยู่สงขลาเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็บ้านภูเนี่ยจะอยู่ใกล้กับบ้านแม่สาวไอ้ด้วยเมื่อก่อน
อ๋อ
แต่เราก็ไม่เคยเห็นกันเลย
อ๋อ
แสดงว่าเห็นจากป้ายแดง กูเพิ่งซื้อใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งซื้อครับ
เมื่อก่อนน่าจะขี่รถคันอื่นอยู่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องรถเรามาจู้จี้จุกจิกกับชีวิตของเขาก็ดีกว่า <laughs> ก่อนที่ภูจะมาขี่ Ducati V4S คันนี้ในมุมมองของผมเนี่ยผมสงสัยอยู่แล้วว่าการที่จะมีบิ๊กไบค์สักคันเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะการที่จะเก็บเงินการที่จะดาวการที่จะตกแต่งรถได้สุดขนาดนี้เนี่ยมันจะต้องพูดถึงเรื่องการทำงาน
ครับ ครับ
เล่าหน่อยว่าภูได้ทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็มีร้านเสื้อผ้าแฟชั่นผู้ชายขายของฮะแล้วก็ดูแลธุรกิจของแม่กับพ่อก็คือที่บ้านก็มีหอพัก กับพ่อทำรับเหมาก่อสร้างด้วยครับ
โอ้สุดยอดเลยถามหน่อยร้านเสื้อผ้านี่ขายอยู่ที่ไหนในสงขลาเนี่ย
ตลาดเปิดท้ายประมงสงขลาครับ
อ๋อประมงนี่เอง
ใช่ครับ
คนสงขลาถ้าดูคลิปนี้ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับเสื้อผ้าแฟชั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตัดสินใจยังไงถึงได้มาเล่นรถพวกนี้เนี่ย
ตัดสินใจยังไงจะนะ
ก่อนหน้านี้ขี่รถอะไรอยู่
ก่อนหน้านี้ก็ขี่นินจา250
ครับผม
แต่ไม่ใช่เป็นของตัวเองหรอก ก็คือเขาให้มาลองขับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแหกโค้ง
เอ้า พารถแหกโค้ง
ใช่ครับ
คนเป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยเป็นอะไรมากครับ
แล้วรถล่ะ
รถก็ไม่ค่อยเป็นอะไรมากครับมีกันล้มครับ
อ๋อมีการล้มอยู่
เพื่อความสบายใจกับเพื่อนแล้วก็เรา ก็เลยตัดสินใจซื้อรถเขาไปเลยครับ
โอ้แน่นอนว่าถ้าพารถไปล้มเนี่ยแน่นอนว่า การซ่อมเนี่ยมันจะรู้สึกแบบทางจิตใจนิดนึงอะนะ
ใช่ครับแล้วก็รถ
เราก็เลยตัดสินใจซื้อเลย
ใช่ครับขับได้สักพักหนึ่ง
ครับผม
ก็เลยแบบ อยากลองไอตัวคาวาซากิ KR
ครับผม
150 cc ที่เป็น2จังหวะครับ
อ่ะ อ่า
ก็ลองไปลองมานะมันก็แบบแรงกว่าดึงกว่าเครื่อง250
อ๋อ
เออก็แปลกใจเหมือนกันว่า
เออ
มันแรงกว่าได้ไงอะไรประมาณนี้
ใช่มัน 150 ซีซีเอง
แต่แบบดึงแบบน่ากลัวเลย
<laughs> แล้วชีวิตผกผันยังไงถึงได้มาขี่คันนี้เนี่ย
ได้มาขี่คันนี้ใช่ไหมครับ
อืม
นั่นแหละจากเราไปขับ KR มาแล้วแล้วก็เราจะไปขับนินจาก็คือมันก็ไม่แรงเท่ากับ KR แต่เราก็อยากแบบยังอยากจะได้บิ๊กไบค์นะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
เราก็เลยแบบไปดูพวก S1000 ตัวโฉมปัจจุบันนะครับ
อืม
แล้วก็ R1M แล้วก็ตัว Panigale V4 ช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดเพิ่งเข้ารอบแรกพอดีนะ
อ๋อก็ยังไม่นานนี่ก็ปีที่แล้ว
ใช่ครับ ก็ประมาณ 5-6 เดือนก็มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจอยู่
ครับ
ตอนนั้นของ V4 ตัวนี้ก็คือผ่อนดอกเบี้ย
อืม
0% 5 ปีก็เลยว่าดีกว่าเอาเงินไปจ่ายอย่างอื่นสำหรับผมนะดีกว่าเอาไปเที่ยวอะไรแบบนี้แหละ
อืม ใช่ใช่
ก็เลยตัดสินใจซื้อรถคันนี้ด้วยที่โปรโมชั่นมันดีด้วยแหละ
ถามความรู้สึกหน่อยว่าหลังจากที่ขี่ Ninja 250 KR แล้วก็ได้มาลอง Ducati V4S เนี่ยความแตกต่างมันเยอะไหมความแรงเนี่ย
ผมว่าเครื่องพันยังไงก็ทุกรุ่นแหละยังไงก็แรงก็ใช้กันไม่หมดอยู่ดีอ่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมว่ามันน่าจะสุดแล้วแหละ
ครับผม
ในตัวพันอ่ะ
อืม
ก็เลยเลือกเป็นคันนี้แล้วก็เรื่องแบบระบบความปลอดภัยมันมีเยอะมากพวก traction อะไรแบบนี้ครับ ABS อะไรก็มีครบ
นั่นคือที่มาที่ไปในการที่เด็กชายสักคนหนึ่งที่อยากจะมีรถบิ๊กไบค์เป็นของตัวเองก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะเนาะตั้งแต่
ครับ
ขายผ้ารู้สึกว่าตอนที่เล่าเนี่ยเวลามีฝนตกอะไรเงี้ยเราก็ต้องเจออุปสรรคเยอะแยะมากมายเลย
ก็เหมือน ใช่ครับเป็นพวกงานกาชาดอ่ะก็คือช่วงนั้นก็คือแบบก็ไปขายทุกที่แหละที่เป็นงานจัดอะไรใหญ่ๆประมาณนี้
อ่า อืม ครับผม
ของพวกนี้เราก็ต้องแบบขนไปขนมาทุกวัน
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้นอนเฝ้าร้านเหมือนกับคนอื่นเขาก็คือของก็ประมาณ
อ่า
50-60 กิโลก็
โอ้โห
ขนไปขนไปขนมาทุกวัน
มาทีนี้หลายๆคนรอคอยแล้วเดี๋ยวเรามาดูรถของภูกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยได้มีการตกแต่งอะไรไปบ้าง นี่ไปคันนี้ออกมาแต่งภายในกี่วัน
ครับ ก็กะว่าออกรถวันแรกก็คือแบบว่าจะได้แบบเต็มๆสวยๆมาเลยอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โหแสดงว่าไม่ถึงเดือน
ใช่ครับ
กี่วันได้
ประมาณ10 วัน 15 วันได้ครับ
10 วัน นี่ ของแต่งในครั้งแรกเนี่ยแต่งไปเท่าไหร่
5-6 แสน
ไต่โห้งนะครับทุกคน5-6 แสน
ก็มันเราผ่อนด้วยไงเราแค่ดาวเองเรา
ก็มีตังเหลือ
ก็มีตังค์อยู่ตรงนั้นด้วย
ได้ครับมาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันดีกว่าเริ่มจาก
ก็ช่วงหน้า ก็แล้วกันนะฮะก็
ครับผม
เป็นลอสซี่หมุดทอง
นี่ครับโอ้โหราคาโคตรแรงเลยตัวนี้
ก็แรงอยู่ครับ
ใช่ใช่หลายหมื่นเลย
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น คลัตช์น้ำมัน
ค่าน้ำมัน
โลโก้แดง
ครับผม
ก็คู่นี้ผมซื้อมาเป็นคู่เลยนะ
ครับผม
มันก็อยู่ที่ประมาณ 86,000 87,000 รวมพวกชุดน็อตแต่งอะไรพวกนี้ครับ
ใส่หุ้งเลยครับทุกคน 80,000 เลยเกือบสื่อเสียไปลอยปุ้มได้คันนึง <laughs> มาจะบอกชุดบนแล้ว
ครับ
แล้วก็ตรงนี้แหละครับที่สีแดงๆนี่คือของแต่งหรือเปล่า
ใช่ครับ
นี่คือของแต่งด้วยเหรอ
ใช่ครับนี่คือของแต่งครับผมไม่แน่ใจว่าน็อตตัวนี้
ครับผม
3,000 กว่าบาทหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าจำไม่ได้ทุกชิ้นอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าราคาประมาณนี้แหละ
ก็ ประมาณนั้นเลยใช่ครับกันสะบัดเหรอครับอันนี้คือของเดิมหรือว่าของแต่ง
ครับ ของเดิมติดมากับรถอยู่แล้วครับพวกอันนี้ตัวนี้เป็นจะเป็นกันสะบัดไฟฟ้า
อ๋อ ครับผมเขาให้มาเลย
ครับ ใช่ครับ
ไปแล้วอันไหนต่อนี่ล่ะ
ไอตัวนี้ก็เป็น
ฝาถังน้ำมัน
ใช่แบบปลดเร็วเหรอ
เปิดไวเปิ
เออใช่
ดไม่ต้องใช้กุญแจเปิดยังไงเอ่ย
ใช่ แบบเปิดไวก็กดเข้าไปแล้วก็หมุนแล้วก็
แล้วก็เยี่ยวใส่เลย
สะดวก ใช่ครับ
<laughs> แล้วนี่ทำไม3คนนี้มาป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่อัด ที่เราได้ไปรีวิวกันครั้งก่อนตอนนี้แสนวิวไปแล้ว
พี่อาจไม่กลัวเมีย
นี่พอแสนวิวแกเข็นรถหนีเลย <laughs> มีธุระต่อ ตรงเบาะเหรอครับนี่คือเบาะแต่งด้วยใช่ไหม
อันนี้เบาะ พาไปหุ้มใหม่ครับที่ร้านเลดไลน์
แน่นอนเลดไลน์เขาขึ้นชื่อเรื่องหุ้มตามใจเรา
ครับ ใช่ครับ
นี่นะครับโลโก้ร้าน นี่ราคาในการหุ้มเนี่ยแพงไหมครับ
อยู่ที่ประมาณ 6-7 พันมั้งครับ
6-7 พันอยู่
เพราะว่าเราใส่เจลทองด้วยมันจะได้แบบสบายก้นหน่อย
อ๋อได้นุ่มๆหน่อย
เวลา ใช่ครับ
นี่ผมสงสัยตัวสีรถมากครับทุกคนคือสีรถเดิมเนี่ยจะเป็นสีแดงใช่ไหม แล้วก็เราได้ไปเปลี่ยนเป็นชุดคาร์บอนหมดเลย
ใช่ครับเป็นคาร์บอนทุกชิ้น
ก็แสดงว่าตอนเปลี่ยนมาเนี่ยก็สีดำทั้งคันเลย
ใช่ครับสีดำทั้งคันเลยครับ
อ๋อ แล้วเราก็ได้ไป wrap สติ๊กเกอร์
ใช่ครับเราได้ไปรับสติกเกอร์โดยที่จะให้สีมันเหมือนกับพวก Superleggera ตัว V4
ครับผม คือสวยงามจริงๆถ้าดูแบบเพลินๆเนี่ย จะมองไม่ออกว่านี่คือการ wrap นี่แต่ถ้าคนที่เล่นรถจริงๆแล้วก็ได้คลุกคลีกับรถเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเนี่ยมีการ
ครับ
wrap ถ้าเอามือมาลูบเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
คือขออนุญาตหน่อยครับ
ครับ
<laughs> ขออนุญาตเอามือมาลูบ
คือเราแรปใส่ก่อนอยู่แล้วไงครับกันรอย แล้วก็มาแรปสีอีกครั้งหนึ่ง
เยี่ยมเลย มาส่วนต่อไปนี่เลยจุดไคลแม็กของเรา อันนี้ไหมที่บอกว่าแพงสุด
ท่อ ใช่ครับอันนี้ครับน่าจะแพงสุดครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ท่อเทอร์มิ ก็ 150,000
โอ้โห
150,000ครับตอนนี้
เท่าราคาZ800กูเลย <laughs> แพงจัด
แต่ตัวนี้ก็ผมว่าก็ได้มาถูกนะปกติเขาขายกัน175,000ที่หาแต่ว่าศูนย์เขาหาให้ก็เลยเขาแบบลดให้เราด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
สุดยอดเลย มันออก4รูใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
นี่นะครับข้างบน2รู
ใช่ครับข้างบนจะเป็นต่อจากสูบหลังสองสูบ
ครับผม
2รูแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสูบหน้าสองรูเหมือนกันครับ2สูบ
เดี๋ยวเสียงค่อยมาฟังท้ายคลิป
ได้ครับ
มาไล่ของแต่งส่วนต่อไปเลยครับภูจริงๆผมเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักของแต่งจำพวกตัวพันเท่าไหร่นะเพราะว่ามีวาสนาน้อยมากเลยที่จะได้เจอตัวพัน
หลักๆก็คือมีล้อ OC Racing ครับ
OC Racing เลยเหรอ
ใช่ครับมันไม่ใช่ Over Racing นะ
อ๋ออันนี้แพงไหมครับ
อันนี้อยู่ที่ประมาณ 85,000 ครับ
โอ้โห
คู่ละ
คู่ละ 85,000
ครับ
สวยงามจริงๆทุกคน เนียบมากเลย แล้วทำไมล้อเก่ามันไม่ดียังไงมันไม่สุดใช่ไหม
ตอนแรกตอนที่ผมซื้ออ่ะ
ครับ
คือมันเป็น V4 โฉมเก่าไม่ใช่ตัวโฉม 2021
ครับ
ซื้อปี 2020 ใช่ไหมแล้วก็มันยังไม่ได้ล้อฟอสมา แต่เนี้ยก็คืออยากได้เบาด้วยสวยด้วยอยากแต่งนั่นแหละมากกว่า
ครับใช้คำว่าอยากแต่งจัดไป 80,000
ครับ
นี่แล้วก็ตรงครอบท่อตรงนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นคาร์บอน
ตรงนี้ครับ
ครับ
ตรงนี้จะมีแถมมากับตัวท่อเลยครับ
อ๋อเขาแถมมาให้เลย
ท่อเขาให้ใช่ครับท่อเขาแถมให้เลยก็จะมีอกล่างตัวครอบท่ออะไรประมาณนี้แหละครับ
ครับผม แล้วก็ได้มีการไล่น็อตไทเทด้วย
ใช่ครับบางจุดครับ
บางจุดแต่ก็หลายจุด <laughs> แต่ก็หลายจุดจริงๆตรงนี้แหละครับเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
บางจุด บางจุดที่ถอดได้ ตรงนี้จะเป็นคลัตช์ใสนะครับไม่ใช่คลัตช์แห้ง
ครับผม
ก็คือเป็นคลัตช์น้ำมันปกติครับแต่แค่โชว์ ให้มันสวยงาม เกียร์โยงก็เป็นของ กิเลส อยู่ที่ประมาณ 28,500 ครับตัวนี้
แน่นทุกจุดจริงๆปั๊มหน้าเหรอครับอันนี้ของเดิมหรือเปล่า
อะไรอะ ของเดิมครับ
ของเดิมนะครับเป็นเบมโบ
ของเดิมก็โอเคครับเวมโบ สไตล์มากครับ ก็ติดรถมาแล้วก็โอเค
ไม่ต้องเปลี่ยนละประหยัดเงินได้เยอะเลย
ใช่ครับ
<laughs>
ตอนแรกก็อยากเปลี่ยนแต่ว่ามันก็แพงอยู่เหมือนกันเลย
ใช่ใช่ใช่แพงอยู่แล้วก็ได้ไปเดินสายถักด้วยรู้สึกว่าเดินที่ร้านพี่อาจใช่ไหม
ใช่ครับเดินที่ร้านพี่อาจครับเพิ่งได้รถเมื่อวานเองเพิ่งเสร็จเมื่อวาน
นี่ เนี่ยอย่ารู้จักพี่อาจเยอะแกสายยุ มารู้จักแกเมื่อไหร่นี่คือแบบแต่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บของมันต้องมี
<laughs> แกยุตลอดเลยฮะ
แกยุตลอดเลยของพี่จากแต่งจาก
แก
40,000 เพิ่มเป็น 200,000
คัน Z800 อะครับ
ใช่ป้าไปเลยอยู่กับพี่อัด มาตรงไหนนี่ การ์ดแฮนด์เรายังไม่พูดถึงเลยอันนี้คือของแต่งหรือเปล่า
ใช่ครับอันนี้คือของแต่งครับตัวนี้ผมได้มือสองจาก MPK มา
ครับผม
ก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 พันมั้งครับ
มือสอง 3-4 พัน
ใช่ครับอันนี้เปลี่ยน
ก็โอเค
ไป3 อันแล้วผมซื้อมาแบบไม่ค่อยถูกใจอะไรแบบเนี้ยก็เลยเปลี่ยนเรื่อยๆ
นี่ อ๋อ คล้ายๆสมัยนายมะขามเลยตอนนั้นซื้อกันสะบัด
<laughs>
ซื้อสีทองมาใส่ปุ๊บ ไม่ถูกใจว่ะ
ไม่เข้ากับรถเหรอครับ
เปลี่ยนใช่เปลี่ยนสีแดงแล้วสีทองก็วางไว้นั่นแหละ
ต้องใส่สองอันแล้วผมบางคันใส่บนล่าง
นั่นสิครับไว้ใส่ที่คอตัวเองดีกว่าเวลาขี่เร็วๆเมียตบ คอโยกปังโคลนเหรอครับ
บางคนก็อยู่ในชุดคาร์บอนเหมือนกันครับพวกนี้
อ๋อ
ก็จะเป็นจาน ของเบรกเทคก๊อกแก๊ก
ก็แก๊กก็แก๊กได้น็อตหลวมใช่ไหม
ใช่ครับน็อตหลวม
ไม่ใช่
น็อตหลวมแถมขึ้นสนิมด้วย
ขึ้นสนิมด้วยผมว่าถอดขายดีกว่า <laughs> แล้วก็สงสัยอีกนิดนึงตัว V4S เนี่ย
ครับ
มันมีปีกแบบนี้มาให้เลยเหรอครับ
ถ้าเกิดเป็นโฉม 2021 นะครับ
อืม
จะมีปีกแบบนี้มาให้เลยครับ
อืม
แต่มันจะไม่ใช่คาร์บอน
ครับ
จะเป็นปีก พลาสติกธรรมดา
อืม
แต่เฉพาะปีกคาร์บอนอ่ะผมไม่แน่ใจว่าของศูนย์มันประมาณ 2-3 หมื่นมั้งครับเฉพาะปีก
โอ้โห ไม่ใช่ว่าเราจะซื้อปีกมาติดเฉยๆ ใช่ไหมมันต้องเปลี่ยนเป็น fairing ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ครับมันก็ต้องเปลี่ยนเป็น fairing ตัว V4R
ไอ้ยะ
มันเป็นทรงของ V4R นะครับ หน้ามันจะกว้างกว่าแล้วก็มีคล้ายๆแบบครีบฉลามคล้ายๆของ S1000 อะไรประมาณนี้แหละ
ครับผมชิวของเดิมหรือเปล่า
ชิวก็ของ V4R ครับตัวนี้
โอเค
ไม่ใช่ชิวเดิม
ก็ราคาก็
ไม่แน่ใจว่า 9,000 หรือว่า 10,000 แล้วครับ
โอเคถือว่ารับได้ โอ้ย 10,000 ก็หายใจไม่ทั่วท้องเลยทุกคนเอ้ยตรงนี้แหละครับนี่ผมสงสัยมากเลยอันนี้คือของแต่งหรือว่าของเดิมเนี่ย
ก็ อ๋อไอตัวนี้ชุดสเตอร์
นี่
ครับสเตอร์นะพวกนี้คือของแต่งนะครับ
ครับ
ก็คือแบบ เปลี่ยนสีนั่นแหละ ก็เป็นแบบ โซ่ก็เป็นเปลี่ยนโซ่เป็นหมุดทองเปลี่ยนเป็นจานดำอะไรแบบนี้ครับ จานดำของ AEM พวกนี้อันนี้เป็นของแต่งหมดเลยครับ
ครับ มันดูโหดขึ้นมาเลยเนาะ
มันดูเด่นขึ้นมานะ
ทั้งโหดทั้งเด่นเลย ให้ทุกคนเนี่ยช่วยทายกันหน่อยว่าราคาของแต่งทั้งคันคันนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ ทายถูกเดี๋ยวรับเสื้อ MNF RiderTH ไปเลย <laughs> นี่โปรโมชั่นดีเหลือเกินช่วงนี้ นี่ก็คือเป็นที่มาที่ไปที่น้องภูนะครับไม่ใช่น้องภูดิภูนั่นแหละอายุใกล้กัน
ครับ
ภูเนี่ยมีรถตั้งแต่นินจา 250 KR จนมาถึงคันนี้เนี่ย
ครับ
ก็ผ่านอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายเลย บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเราเนี่ยชีวิตดี เพราะว่าเขาเห็นตอนที่เราประสบความสำเร็จแต่เขาไม่ได้ดูตอนที่เราหามา
ใช่คนส่วนมาก จะดูกันตอนใช้เงินกันทั้งนั้นแหละ
ใช่
แต่ตอนหาเราไม่ได้แบบมานั่งลงไง
ใช่
ว่าตอนเราลำบากมันเป็นยังไง
ใช่ตอนเราเหนื่อยตอนเราอดหลับอดนอนเนี่ยไม่มีใครมาเห็นเขาจะเห็นตอนที่เรามีนั่นมีนี่อยู่
ครับ
มีนี่
มีหนี้ด้วย
<laughs> มีนี่นะครับ โอเคก็ผู้อยากจะฝากอะไรสำหรับน้องๆที่คิดอยากจะมีบิ๊กไบค์บ้างครับ
ก็ตอนนี้นะฮะช่วงโควิดแบบนี้ก็บอกได้อย่างเดียวครับว่า ต้องสู้ครับตอนนี้
ครับผม
ก็คือทุกคนลำบากกันหมดเลยครับ
อืม
ก็คือพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
อืม
อย่าเพิ่งเลือกงานมีงานอะไรก็ ทำไว้ก่อน เพราะว่า งานมันหายากมากช่วงนี้
ใช่ครับถูกต้อง
แล้วก็ตั้งใจทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำงานได้มาเก็บอดออมไว้
ใช่ครับ
ซื้อสิ่งที่อยากได้เลี้ยงดูพ่อแม่
ใช่ครับ
นี่จนถึงวันนั้นก็เราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราได้มาแล้วก็มีความสุขกับครอบครัวที่อบอุ่นด้วย
ครับใช่ครับ
นี่ ผมไปจดมาเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอเควันนี้ขอบคุณภูมากเลยนะครับที่ให้เกียรตินายมะขาม
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนายมะขามได้นัดภูมาถ่ายกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ว่านายมะขามเนี่ยแบตกล้องหมดนะครับ ก็เลย <laughs> ต้องเสียมารยาทให้ภูกลับบ้านก่อนแล้วก็มาเจอกันอาทิตย์นี้ครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็ถือว่าให้เกียรติมากขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับโอเค
หวังว่าต่อไปเนี่ยเราน่าจะได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็น่าจะ ต้องรอผมด้วยนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรผมขับเรื่อยๆครับผมขับไม่เร็ว
โอเคก็มี Facebook หรือว่ามีอะไรไหมครับที่อยากจะให้ติดตาม
เอาเป็นเพจของพี่ดีกว่าครับเป็นเพจรับเหมาก่อสร้าง
ได้ครับ ได้ครับขึ้นให้เลย
ครับ
ลืมเฉลยราคาของแต่งเท่าไหร่
ก็อยู่ที่ประมาณทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ900,000ต้นๆแล้วครับตอนนี้
ขอย้ำอีกทีว่า
900,000ต้นๆครับ
โอ้ โห พูดแบบเย็นชามาก <laughs> ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเยอะแยะอะไรเลย
ก็เหนื่อยเหมือนกันเลยครับ
ก็เหนื่อยนะ ครับผม อ่ะ ครับ อ๋อเสียงท่อใช่ FC เรียกร้องมาครับภูครับจัดให้หน่อยครับตาม FC เรียกร้อง
เสียงท่อ
เอาเลยครับ
ดังดังนิดนึงฮะ ต้องเบิ้ลไหมครับ ได้ครับ เกรงใจครับ
จริงๆภูก็เกรงใจหลายๆคนด้วยเกรงใจพวกนี้แหละ มายืนกันทำไมเนี่ย <laughs> มายืนถ่ายคลิปมันใช่ไหมโอเควันนี้ขอบคุณภูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวขั้นต่อไปเนี่ยเราจะได้ชม MT10 เป็นพี่ของภูนะครับ
ครับ
ชื่อพี่เนนะครับ
ครับ
นี่ใครอยากดู MT10 ก็ ฝาก กด+1มาด้วย จะได้จัดให้ไวๆ นี่นะครับให้ดูท่อซะก่อน sample โอ้โห ไม่แพ้กันไม่แพ้กัน ไป วันนี้ขอบคุณภูด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับสวัสดีครับ
Subscribe ด้วยนะ
ครับ
แล้วไว้เจอกันคลิป MT10 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ